ถุงเงินจะเอาอะไรน่าดีเขาบอกตัวนี้สามตัวแตกนะ
เอาอันนี้เป็นของเลขของยายทวดไม่ใช่เหรอลูก
ถุงเงินจะเอาอะไร ของยายทวดก็มันอยู่กะละมังถุงเงินก็มี
เออ
ก็ผมมาหาหาปู่กับย่าผมอ่ะ
เออ
ก็เลยได้ของไปให้ปู่
ถุงถุงเงินไปตอนไหนลูก
ย่าด้วย ถุงเงินไปเมื่อเมื่อเช้ามืดเลย
ไปตั้งเช้ามืดเลย
ครับ ไปกับน้องตุมานขาว
อืม เออ
ครับ
ไปหาย่าทวด
ครับหายาย
โอ้ยายทวดโอ้ยายทวด
ย่าที่ไหนอ่ะ ครับ
โอ้ไปหายาย
ใช่ หายายทวด
อืม เออ อืม
ยายทวดบอกไม่แล้วเหรอ
เออ
ทำไมมาบ่อยจังเงินเอาของมาให้ปู่กับย่าผม
โอ้
ครับ
อืม เอาของมาให้ปู่กับย่า
ครับ
ถุงถุงถุงเงินก็เลยแวะไปหายายทวด
ก็เลย ครับเขาก็มา
อืม
เขาเขาอยู่บ้านในนะพ่อไอ๋เขาไม่ได้อยู่บ้านไม่เฮียงเขาอยู่บ้านด้านบ้านข้างในน่ะ
อืม อืม
บ้านเขามีบ้านข้างในอ่ะ เขาอยู่บ้านลูกสาวคนโตเขาน่ะ
อืม
เขาก็อยู่เขามีบ้านหลายหลังนะ
โอ้
แล้วก็มี ใช่มีพี่น้องลูกลูกเขาอ่ะมีตั้งหลายหลังอ่ะ
เออ
ก็
นะ
ลูก คนโตเขามีสองคน
นะ
แล้วก็มีมี มียายทุมด้วยยายทุมก็บอก ไปอยู่กับ ตาที่
อืม
นู่นแล้วเขาบอก
อืม
ยายก็ไปหาเหมือนกันนะกับตา
นะ
ครับเข้าไปเข้าไปหายายทุม
เออ
หนูก็เห็นยาย
เออ
ของหนูอยู่นะ
เออ
หนูก็มาอยู่แต่ผมก็ ไม่รู้ไม่รู้ว่ายายผมก็ไม่ได้ถามยาย
เออ
ก็ไปหายายทุม
เออ
เข้ามากับทวดแล้วก็มียายหลายคนไปด้วย
เอา
ตอนที่ว่าก็มีงานน่ะพ่อไหว
เออ
ครับแล้วก็ เขาก็บอกเรียกถุงเงินด้วยนะ
เออ
เขาบอกเอาเงินไปซื้อผลไม้มาให้ทวดหน่อย
เออ
แล้วก็ซื้อหมากมาให้ทวดด้วยนะ
เออ
เขาบอกว่าสาม หก เก้าน่ะพ่อไหว
เอ้าใครบอกลูก
ใจทวด
เอ้ายายทวดทำไมบอกหลายตัวจังลูก
ไม่รู้เขาบอกว่ามันมีมีลอตเตอรี่ สามหกเก้า เพราะตอนนั้นเขาบอกว่าเก้าสามสามศูนย์นะพ่อไหว
เออ
ตอนนี้ทำไมมาบอกสามหกเก้าล่ะ
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาให้อย่างนั้นน่ะ
เออ
ไม่รู้นะให้แบบนั้นน่ะ แต่ปู่ก็ให้ให้หกเก้าเหมือนกัน
ปู่ไหนให้ลูก
ปู่ลิน
ปู่ลิ้นก็ให้หกเก้า
ครับ
อืม
ปู่ลินให้สองตัวหกเก้า
อืม
แล้วก็ยายทวดเขาบอกว่าสามหกเก้าของยาย
เออ
ครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าซื้อหมากผลไม้
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่า ยายก็ให้ไปแล้วนะสามศูนย์สาม ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าศูนย์สามอ่ะ
เออเก้าศูนย์สามหรือเก้าสามศูนย์ลูก
ไม่ใช่เก้าสามศูนย์พูดผิดอ่ะ
นะ เออ
ครับมันก็อยู่ในที่เลขเลขอยู่ของเงินเล่นน้ำอ่ะนะพ่อไหว
เออ
ของเงินเห็นไหม
เออ
พ่อไหว
เออ
ของเงินเล่นน้ำอ่ะในกระมังอ่ะ
เออ
พ่อไหวเห็นไหม
พ่อไหวไม่ได้เห็นพ่อไหวไม่ได้ดู
ทำไมไม่ดูล่ะมีเลขในนั้นนะ
อืม อ่ามันดูได้ไงเพราะว่าพ่อไม่ ไม่ได้อยู่กับถุงเงินเนาะ
ก็ดูสิมีเฮียงก็ไลน์ไปให้พ่อดูแล้วนี่
เออมันดูไม่เห็นลูกมันดูไม่เห็น
เขาดูไลน์มาให้ถุงเงินดูเต็มเลย
อืม อืมเนี่ย
เขาบอกว่าใช่ใช่พ่อออกตัวนี้นะ
อืม
ถุงเงินได้เยอะแยะเลยเงิน
อืม
พ่อไหวเพราะว่าเขาบอกว่า จะให้ถุงเงินให้ถุงเงินถุงเงินจะเอาอะไรน่าดีถ้าออกตัวนี้สามตัวแตกนะ
เอาอันนี้เป็นของเลขของยายทวดไม่ใช่เหรอลูก
ถุงเงินจะเอาอะไร ของยายทวดก็มันอยู่กระมังถุงเงินก็มี
เออเอาเลขของถุงเงินไหม
ตัวเดียวกัน
เลขของถุงเงินต่างหากอืม
ของถุงเงิน ของถุงเงินมันก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกอ่ะ
อืม
ของถุงเงินหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก
เออ
หนึ่งเก้านะพ่อไหว
เออ
ของถุงเงิน
อืม
ถ้าตัวเก่าถุงเงินยังไม่ออกนะพ่อไหวอย่าลืมนะ
เออ เออ
ศูนย์หกเจ็ดนะ
เออ
พ่อไหวอย่าลืมนะ ศูนย์หกเจ็ดช่วยด้วยนะ
เออ
อย่าลืมนะถ้าข้าลืมนะออกมานะ ถุงเงินจะหัวเราะให้ดังเลย
เออ เออให้หัวเราะเลยให้มันเสียงดังๆเลย อืม
ถ้าออกตัวนี้นะ ศูนย์หกเจ็ดนะ มาตัวนี้อ่ะถุงเงินจะหัวเราะให้ดังเลย
อืม เออ หัวเราะให้ดังๆเลย
ให้เมืองมันดานขึ้นมา
อืม
ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ขึ้นมาว่าตกใจถุงเงินร้องทำไมดังจัง
เออ
ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่กับกองแก้วขึ้นมา
เออ
นานแล้วนะไม่เห็นขึ้นมาหาถุงเงินเลย
นะ
นะ
อืม
ไม่เห็นคิดถึงลูกเลย
อืม
ไม่มาเลย
โอ้ยายทวดก็บอกตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ยายทวดก็บอกตัวนี้สามหกเก้า
อืม เออ
แล้วก็สามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ อะไรอ่ะเก้า สามศูนย์น่ะ
เออ
ที่บอกว่าให้ให้เงินมาซื้อขมากน่ะพ่อไหว
เออเออ
ครับ พ่อไหวอย่าลืมนะ ที่ถุงเงินกำเงินบาทหนึ่งอ่ะในมือถุงเงินน่ะ
อืม อืม
พ่อไหว
อืมกำเงินบาทก็เก้าหนึ่งตัวลูก
พ่อไหวกำลังพ่อพ่อไหวอย่าลืมนะ
เออ เออ
ถุงเงินกำเงินบาทอ่ะบาทหนึ่งในกำมือถุงเงินน่ะ
เออ เออ
อย่าลืมนะพ่อไหวนะ
เออ
เงินไม่บอกนะแต่ปริศนาของถุงเงิน
เออ
ครับ
กำเงินบาทเป็นตัวไหนล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะว่าถุงเงินกำเงินบาทใส่มือถุงเงินพี่เฮียงก็บอกว่าไปคืนยาย
เออ เออ
เงินก็กำใส่มือไว้ว่าจะไปหายาย
เออ
มันหาย มันหายหายไปเลย
เออ
เลยไม่ได้ให้ยายยายไปหายายบอกว่า
อืม
ตัวนั้นแหละหนูถูกแล้ว
อืม
ยายทวดบอกมันถูกแล้วลูกจะมาให้ยายเถอะ มันถูกแล้วแกบอก
อืม ยายทวดบอกว่าถูกแล้ว
ครับยายทวดบอกถูกแล้วลูก
อืม
มันก็ต่อว่ายายบอกทำไมมันแพงจังยาย
อืม อืม
เขาบอกว่ามันถูกแล้วถุงเงิน มันถูกแล้วยายให้ถูกแล้วลูก
อืม
แกก็บอกอย่างนี้นะพ่อไหวนะ
เออ
เงินก็
ยายทวดชื่ออะไรลูก
ชื่อยายลา
โอ้
ยายลา ตาตาตาผ่าน
อืม
ตาทวดอ่ะตาผ่าน
เออ
แล้วยายยายชื่อลา
ยายชื่อลา
ครับ
ตาชวดชื่อผ่าน
ครับตาผ่าน ยายทวดชื่อลา ก็ได้ยินแกเล่ากันนะพ่อไหว
อืม
ครับ แล้วก็ แม่ยายเฮียงน่ะก็ชื่อทุม
อืมไม่เฮียยายทุม
ครับ ครับก็
อืม
ก็ตาลอง
เออ
ครับ
อืม
ก็มีพี่น้องเยอะแยะเลยนะ
อืม
พี่น้องของของ แม่ทุมอ่ะ
เหรอ
เขาอยู่ครับเขามีแต่คนรวยๆนะพ่อไหว
อืม
มีแต่คนรวยๆ ไปซื้อที่สวนยางที่ที่ใต้น่ะก็มีนะ
เออ เออ
ครับพี่น้องพี่น้องของแม่แม่
อืม
ของยายทุมอ่ะ
เออ
พี่สาวคนโตเขาน่ะ
เหรอ
รวยมากครับ
เออ เออแล้ว
มีแต่ยายทุม
ผียายลานี่แกพูดบ่อยไหมลูก
แกพูดไม่บ่อยนะ
นะ
แกไม่ค่อยพูดครับ
แกไม่ค่อยพูด
ครับ
แกไม่พูดมากใช่ไหม
ครับแต่แกก็ด่าร้านนี่เก่งมากเลยนะ
โอ้ เหรอ
แม่เฮียงบอกใช่
เอออืม
แกเป็นหมอนวด
อืมอืมแกเป็นหมอจับเส้น
แม่เฮียงก็ได้ยายครับ
เอ่อตอนที่
แม่เฮียงก็ได้ยาย
เอ่อตอนที่แกมีชีวิตอยู่แกเลยเป็นหมอจับเส้นใช่ไหม
ครับมีแต่คนมานวดกับแกที่บ้าน
เออ เออแล้วตอนที่แกตายแล้วแกไปนวดผีไหมลูก
แกไม่นวด
เออทำไมไม่ไม่นวดล่ะลูก
ไม่รู้แกดิถุงเงินก็ไม่รู้อ่ะพ่อไหว
เหรอ
ครับถุงเงินจะรู้ได้ยังไงล่ะ
เออ เออ
นวดไม่นวดผมก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
ผมไม่ได้ตามแกตลอดนะ
เออนึกว่าตามตลอดอืม
ตามทำไมล่ะ
อืม เออ
เพิ่งมาเจอกัน
นะอืม
ครับ ไม่ได้ไปหายายทวด ผมมาหาแต่ไม่เฮียงกับพ่อไหว
อ๋อ เออ
ไปรู้ได้ไงล่ะ
เออแล้วแล้วเมื่อเช้าเลยถุงเงินกลับมาตอนไหนลูก
ผมกลับมาเหรอ
เออ
ผมก็ เสร็จแล้วก็ผมก็กลับมาหาแม่เฮียง
อ๋อ อืมพอเอาเอาข้าวไปให้ปู่ให้ย่าเสร็จแล้วถุงเงินไปหายายเล่นกับยายทวดแล้วถุงเงินก็เสร็จแล้วก็กลับมาเลยเหรอ
เพิ่งมาถึงเนี่ย ครับก็กลับมาเลย
อืม เออ
กลับมายายทวดบอกเอ้ากลับไปได้เหรอกลับแล้ว
เออ
มาแป๊บเดียวนะเครื่องมา
เออ
พี่เฮียงก็ซื้อเครื่องให้
เออ เออยายยายทวดฝากอะไรมาลูก
ก็ฝากก็บอกไม่เฮียงบอก สามหกเก้าน่ะ
อืม
ไม่ไม่เฮียง
อืม
สามหกเก้า
อืม
แล้วก็เก้าสามศูนย์น่ะ
โอ
มาฝากไม่เฮีย้ง
สามหกเก้ากับเก้าสามศูนย์
ครับเขามาฝากฝากหลานเขาน่ะเขาไหว
เออเออ
เขาบอกนะ
ฮะ
เงินสิบสองบาทน่ะถงเงินไปซื้ออะไรได้
เออ
ซื้ออะไรเงินสิบสองบาทให้ถงเงินเอาเงินเอาเงินเหรียญนับให้ถงเงิน
เออ
เขานับนะเขานับนี่มันสิบสองบาทเอาไปเลยเขาบอก
เออ
ไม่เอายายเอาไปเอาไปสิบสองบาทเอาไปเลยเขาบอกงี้
เออ
เอาไปนะ
โอ้ โอ้ยายทวดให้ตังให้เงินสิบสองบาทด้วย
ครับให้เงินสิบสองบาทนะพ่อไหว
อืม
ครับ
อืม
ผมไม่เอาผมไม่เอาเอาไปเอาไปซื้อขนมกินหนูอ่ะเอาไป
เออ
เขาให้สิบสองบาทมาซื้อขนมกิน
เออ
ครับให้ส่งเงิน
เออถุงเงินเอาไหมล่ะ
สิบสองบาท เอา
อ๋อ
ยายทวดให้ให้ก็เลยเอา
เออ
ของมันก็เลยเอาไว้ สองบาท
เออ
เขาก็เลยให้
อืมเออ
ก็บอก ก็บอกว่าไม่ได้ไปเลี้ยงวัวกับปู่เหรอถุงเงิน
อืม
ก็ลินบอก ก็ลิน
เออ
ไม่ไม่ไม่ไปเลี้ยงวัวกับปู่ลินเหรอ
เออ
ไม่ไป
เออถุงเงินก็ไม่ได้ไปเลี้ยงวัวกับปู่เลย
ย่าเขาบอก ครับ
อืม
ปู่เขาบอกให้ถุงเงินไปถุงเงินไม่ไปเรื่องอะไรจะไป
อืม เออ
วันนั้นมดแดงกัดถุงเงินนอนเฉยเลย
เออ
ไม่เอามดแดงออกให้ถุงเงินถุงเงินจะไปทำไม
เออ อืม
ปู่ใจดำ
เออ
ไม่ออกให้เลย
เออ
ปล่อยมดแดงกัดอยู่ได้
เออก็ไปถุงเงินเป็นคนไปทำรังมดแดงแตกมากัดตัวลูก
เมื่อกัดถุงเงินก็ไม่ออกเรียกให้ออกมดแดง
เออ
มดแดงออกถุงเงินหน่อยปู่ก็นอนเฉยอยู่
เออ
ถ้าไม่มีชิ้นแม่ชิ้นเหี้ยนอ่ะถุงเงินกัด
เออ
เป็นหนองเป็นอะไรไปเลย
เออครับอ๋อแม่ชินเฮียนเอาเอาออกให้
ไม่เฮียงดุถุงเงินอีก ครับ
อืม
มดแดงออกตัวถุงเงิน
เออ
ดีนะออกทันข้าเมียงรู้แล้วไม่เฮียงก็บ่นให้ถุงเงินอีก
เออ
เพราะว่าเหมือนพ่อไหวเลยเพราะถุงเงินดื้อ
เออ เออนั่นแหละชอบสนนักก็ให้มดแดงกัดเลยแล้วพ่อก็ปล่อยให้กัดเลยนะ
ไม่เฮียงก็จะพูดอย่างนั้นแหละ
<laughs> สีครับผม เลขของน้องถุงเงินของผียายล่าเด้อครับเด้อ น้องถุงเงินนำมาบอกด่วนเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ